สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บขุดบิตคอยน์ที่ได้จริงนะครับ แล้วก็ง่ายด้วยครับอ่าผมจะมาแนะนำเว็บนี้นะครับอ่าเว็บนี้ผมโอนเข้ากระเป๋าบิตคอยน์ผมไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งทำได้อาทิตย์เดียวอ่าผมจะอธิบายให้ฟังทีละขั้นนะครับก่อนอื่นคุณก็ต้องมีกระเป๋า wallet ของคุณก่อนนี่ครับ ที่ผมโอนมาครั้งหนึ่งนะครับนี่วันที่ยี่สิบสองพันสิบหกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อเมื่อวานนี้ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดนี่อันนี้ ยี่สิบ นะครับ September อ่ากันยายนอ่าโอนไป หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่อ่าซาโตชินะครับ วันที่ ยี่สิบอ่าอ่าเราไปดูว่าเราโอนไปจริงนะครับนี่กระเป๋าโอนมาวันที่ ยี่สิบ นี่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นี่ไงเห็นไหมครับที่โอนมาก็มาเข้ากระเป๋าของเราแล้วนี่อ่าเดี๋ยวนะครับนี่เพิ่งโอนมาวันนี้อ่าวิธีการที่เข้ามาคุณก็สมัครสมัครอะไรตามลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แล้วเข้าเกมตรงนี้นะครับกดเข้าเกม แล้วก็จะมีง่ายๆครับ เว็บนี้ไม่มีอะไรง่ายมากได้เร็วด้วยได้เยอะ แล้วกด start เกมอ่ามาหน้านี้ครับ มันจะให้เราเลือกว่าเราจะเอาช่องไหนเราสุ่มเอาเงี้ยเราสุ่มเอาเลยครับ ให้สุ่มได้ในสามครั้ง ถ้าคุณพอใจครั้งแรกคุณก็เอาครั้งแรกอ่าเดี๋ยวผมจะลองสุ่ม ครั้งแรกนะครับจึ๊บอ่าได้ยี่สิบสี่ซาโตชิ คุณพอใจไหมครับ นี่มันขึ้นมายี่สิบสี่ซาโตชิ ถ้าคุณพอใจคุณกดตรงนี้ test current place อ่าถ้าคุณไม่พอใจคุณจะข้ามไปเอาอันใหม่อ่าคุณกด three net อ่าอ่าครั้งที่สองผมจะสุ่มอีกครั้งที่สองมันสุ่มได้สามครั้งให้สองสิบแปดโอ้น้อยกว่าครั้งแรก เรากลับไปเอาครั้งแรกไม่ได้แล้วครับอ่าถ้าเราจะเอาสิบแปดเอาตรงนี้ขึ้นสิบแปดถ้าเราไม่เอาได้อีกครั้งหนึ่งมันให้สามครั้งกดเน็ตไป ครั้งสุดท้ายครับคอยดูผมจะได้เท่าไหร่ เสียงโอ้ยบางทีเราก็ได้เยอะบางทีเราก็ได้น้อยนะครับเอาไหนดีเอาไหนดีอันนี้ยี่สิบสามโอ้ยังดีโอ้อ่าพอครบยี่สิบสามปุ๊บมันก็ไม่มีเน็ตให้เราไปละมันได้แค่สามครั้งเรากด test current ไปเลยนะครับอ่าคุณก็จะได้ยี่สิบสามซาโตชิคุณก็กดอ่าคุณไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ robot ตรงนี้เข้าไปแล้วคุณก็กด get reward now อ่าแล้วมันจะมาเฉลยให้ดูหน้านี้แล้วเวลาตรงนี้มันจะเดินนี่เวลาตรงนี้มันจะเดินสิบนาทีครับมากดได้อีกครั้งหนึ่งโปรดรออีกสิบนาทีนี่ครับมันจะเฉลยว่าช่องไหนนี่ถ้าคุณได้ตรงนี้นะโอ้โห นี่ผมที่กดไปสามครั้ง ครั้งสุดท้ายได้ยี่สิบสาม นี่ครับ โอ้โห นี่ได้ นี่ก็ได้เยอะเห็นไหมตรงนี้ แล้วตรงนี้นี่ นี่นี่มีเยอะ ลองสนุกดีครับ เล่นไปผมชอบมากเว็บนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อ่า สำหรับคนที่อยากจะติดตามผมนะครับ กด Subscribe ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเว็บที่ได้จริง แล้วก็ง่ายๆ สำหรับขุด ขุดบิตคอยน์ฟรีมาฝากนะครับผม ขอบคุณครับ